สวัสดีครับเด็กๆครับผมพี่ที่ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่อง present simple tense นะครับผมเอาล่ะเด็กๆโตๆก็อาจจะรู้แล้วว่าอ้าวพี่ตี้เข้าเรื่อง tense แล้วเอาแล้ว tense ยากแน่นอนเลยนะครับผมอ่ะอย่าเพิ่งไปบ่นว่ายากไม่ยากก่อนลูกไม่เป็นไรมาเดี๋ยวพี่ตี้สอนน้องเองไม่ต้องกลัวอย่าลืมออกเสียงตามนะลูก present simple tense สำหรับใครที่งงว่าพี่ตี้ครับเรื่องนี้คืออะไร tense อะไรคือ tense tense แปลว่ากาลเวลาลูกอันนี้เราเรียนภาษาอังกฤษมาสำหรับเด็กโตๆนะหรือว่าคนที่โตๆลูกเรียนเรื่องนี้ <coughs> มาหลายปีแล้วใช่ไหมลูกเราไม่รู้จักเลยนะว่าเออตกลง tense มันแปลว่าอะไรวันนี้รู้เลยลูกพี่ตี้บอกให้ spoil ให้ tense แปลว่ากาลเวลานั่นเอง present ตอนนี้ดีมากลูก present แปลได้หลายความหมาย present แปลว่าของขวัญก็ได้แปลว่าปัจจุบันก็ได้แปลว่านำเสนอ present งานก็ได้นะครับแต่ในตรงนี้ลูกตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องกาลเวลานะ present จะแปลว่าปัจจุบัน simple คือเรื่องง่ายๆเรื่องทั่วไปง่ายๆ simple simple นะครับผม simple tense แน่นอนมีเลขหนึ่งแปลว่าเรื่องนี้ยาว ยาวแน่นอนติดตามตอนต่อไปได้อ่ะอย่าเพิ่งติดตามก่อนมาดูตอนนี้ก่อนนะอ่ะวันนี้จะมาเสนอเรื่องนี้ก่อนลูก adverb of frequency นะครับ adverb of frequency คราวนี้อ่านว่า frequency อย่าลืมออกเสียงตามด้วยมันสนุกมากเลย frequency แปลว่าความบ่อยความถี่อ่ะมาดูกันลูกเวลาเราเล่ากาลเวลาปัจจุบันเป็นเรื่อง tense tense เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องบอกเล่าในเหตุการณ์ปัจจุบันวันนี้ทำอะไรฉันทำอะไรมาฉันชอบอะไรทำอะไรบ่อยไหมกินข้าวบ่อยไหมอะไรเงี้ยอ่ะนั่นคือ present simple tense นะลูกเรื่องกาลเวลานะที่บอกความบ่อยความถี่อ่ะมาดูกันถ้าจะพูดถึงความบ่อยความถี่ในภาษาอังกฤษมีคำศัพท์อะไรบ้างพี่ที่จะขอเรียงจากบ่อยเลยคำว่าบ่อยยันไปถึงคำว่าไม่บ่อยเลยหรือไม่เคยทำมาก่อนเลยอ่ะอันแรกลูกบ่อยๆเลยตัวแรกคือ always อย่าลืมออกเสียงตามด้วยลูก always always แปลว่าประจำประจำเป็นประจำเลยอันนี้คือทำแบบว่าถ้ามีเจ็ดวันเราทำเจ็ดวันเลยลูกอะไรบ้างทำเจ็ดวันทำแบบประจำประจำเลยเป็นประจำเลยเช่นฉันกินข้าวเป็นประจำเห็นไหมอะไรฉันอาบน้ำทุกวันเป็นประจำอืมเห็นไหม always เป็นประจำนะลูกใช้บอกถึงการกระทำที่เราทำทุกวัน always ต่อมาลูก Always แล้วก็ต้องมีอันนี้ usually usually ก็คือบ่อยๆอ่าคล้ายๆ always แต่ always นี่คือทำทุกวันแน่นอน อะไรที่เรารู้ตัวว่าเราทำทุกวันใช้ always ต่อมารองลงมาลูก usually อ่านว่า usually อย่าลืมอ่านออกเสียงตามด้วยนะลูก usually แปลว่าบ่อยๆ นะครับผมถ้ามีอาทิตย์หนึ่งมี เจ็ด วันทำสักหกวันน่ะใช้ usually ได้ usually นะครับผม ต่อไปครับคำนี้ลูก ฟังให้ดีคำนี้อ่านออกเสียงว่า often อีกรอบหนึ่ง often often ดูปาก often ไม่อ่านว่า often ไม่อ่าน often ไม่มี often ลูกไม่ใช่สิบนะ often คำนี้ตัว T จะไม่ออกเสียงในภาษาอังกฤษนะครับ often แปลว่าบ่อยๆ เหมือนกันลูกกับ usually เลยนะครับผม แต่ว่าอาจจะบ่อยกว่า หรือบ่อยนิดนึง บ่อยไม่เท่า usually แต่ว่า always จะบ่อยที่สุดลูกนี่มันเรียงที่เรียงจากมากไปหาน้อยนะลูกนะ ต่อไปรองลงมาจาก often ก็คือคำนี้ลูก ไม่อ่านว่า sometimes นะครับผมไม่อ่านว่า sometimes อ่านพร้อมกันลูกอ่านว่า sometimes sometimes แปลว่าบางครั้งทำบางครั้งทำบางเวลานะครับผมสมมติอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันเราทำสักอะไรดีอะสี่วันอย่างเงี้ยสี่วันสามวันสี่วันอย่างเงี้ยนะครับผมทำบางครั้งเหมือนว่ากินนมทุกวันไหมไม่อะ sometimes อ่าบางครั้งนะครับผมอ่ะรองลงมาจากบางครั้งก็คือคำนี้ลูก seldom อ่านว่า seldom seldom แปลว่าไม่ค่อยบ่อย ไม่ค่อยอ่ะแต่ก็ทำอยู่นะ แต่ไม่ค่อยบ่อยนะครับผม seldom ไม่ค่อย seldom รองลงมาอีกจาก seldom อีกก็คือคำนี้ rarely rarely ไม่ได้ขอเสนอคำนี้ลูกคำนี้อาจจะไม่เจอนะ แต่ว่าถ้าเกิดเรียนสูงสูงหรือว่าเนื้อหายากๆหน่อย ก็จะเจอคำนี้นะครับ หรือว่าใครที่เป็นเด็กโตที่เรียนภาษาอังกฤษก็เจอคำนี้ลูก hardly กับ rarely แปลเหมือนกันลูกแปลเหมือนกัน แปลว่าแทบจะไม่เลย แทบจะไม่เคยทำลูก แต่ก็ว่าทำอยู่นะ เช่น คุณสูบบุหรี่ไหมอ่ะอืมผมแทบจะไม่ค่อยสูบบุหรี่นะครับ แสดงว่าทำไหมสูบไหมสูบอยู่นะ แต่ว่าทำไม แทบจะไม่สูบแล้ว สมมติมีเจ็ดวันเนี่ยเจ็ดวันสูบสักหนึ่งวันอย่างเงี้ยนั่นแหละนะครับผมแทบจะไม่สูบเลยลูก rarely กับ hardly นะครับ แปลว่าแทบจะไม่ลูก สุดท้ายคำสุดท้ายคือ never ออกเสียงตาม never Never คือไม่เคย ไม่เคยทำเลย ไม่เคยกินทุเรียนเลย ไม่เคยเลี้ยงปลาเลย ไม่เคยสอบตกเลยอะไรเงี้ย ไม่เคยเลยนะครับผม อ้าวล่ะ อย่าลืมทวนนะลูกนะ always ประจำ usually กับ often แปลเหมือนกันก็ได้ลูกแปลว่าบ่อยๆนะครับ สม่ำเสมอนะ อย่าลืมตอนนี้อ่านว่าอะไรแล้ว often sometimes บางครั้ง seldom ไม่ค่อย rarely hardly แทบจะไม่ never ไม่เคยเอามาดูการเจออะไรเนี่ย โอ้ นี่คือทอมฮอลแลนด์นะครับ นักแสดง Spider-Man นะครับ ผมทอมฮอลแลนด์จะมาบอกน้องว่าทำอะไรบ่อยแค่ไหนลูก มาลองฝึกแปลกันนะ อย่าลืมออกเสียงตามด้วยลูก สนุกมากเลยเนี่ย ปีเตอร์ ถ้าอยากออกเสียงไทยก็ปีเตอร์ ถ้าอยากออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษ แบบที่ทอมฮอลแลนด์เขาใช้กันเนี่ยนะครับ คือ Peter Peter always gets up early อุ้ยปีเตอร์เนี่ยทำไมนะ เวลาแปลลูกแปลประโยคก่อนนะ แล้วค่อยมาแปลไอ้เขียวๆนะ แปลประโยคก่อน ปีเตอร์ get up ตื่นนอน early early คือเช้าตรู่เลย ปีเตอร์ตื่นนอนตั้งแต่เช้าตรู่ลูก บ่อยแค่ไหน always ประจำเลยนะครับผม ทุกวันเลยแหละอะไรเงี้ยนะครับผม ต่อมา Peter usually drinks milk ปีเตอร์ดื่มนม usually เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับผม ดื่มบ่อยอ่ะ ดื่มบ่อย Peter often eats sushi นะครับปีเตอร์กินซูชิบ่อยไหมลูก often บ่อยเหมือนกันนะครับผม Peter sometimes reads books โอ้ตัว S เยอะจังเลยข้อนี้นะครับผมอ่ะปีเตอร์อ่านหนังสือทำไมลูก sometimes บางครั้งนะครับผม บางครั้งก็อ่านหนังสือ บางครั้งก็เล่นแต่เกมนะครับผม <laughs> บางครั้ง sometimes นะครับผม Peter seldom washes his car ปีเตอร์ทำไมลูก ล้างนะลูก wash คือล้าง his car ล้างรถของเขาลูกบ่อยไหม seldom อืมไม่ค่อย ไม่ค่อยบ่อยนะ ไม่ค่อยบ่อยนะครับผม ใครจะล้างรถทุกวันใช่ไหมลูก เออ สีลอกพอดีรถนะ Peter rarely sleeps late ปีเตอร์นอน late ลูก late คือสายอะนอนสายคือยังไง คือนอนดึก นอนดึก นอนบ่อยไหมลูก นอนดึกบ่อยไหม rarely แทบจะไม่นะครับผม แทบจะไม่นอนดึกเลย แต่ก็มีบ้าง มีบ้าง มีบ้างนะครับ มีบ้าง มีบ้าง สักวันหนึ่งอะนอนดึกนะครับผม สุดท้าย Peter never smokes ปีเตอร์ไม่เคยนะลูก smoke สูบบุหรี่นะครับผม ไม่ดีไม่ดีห้ามนะ ห้ามนะ เห็นใครสูบก็เตือนเขาว่า no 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 ห้ามห้ามห้ามนะครับผม อ่ะ มาดูลูกพี่ดีมีเกมให้เล่น นี่คือกิจกรรมที่คุณปีเตอร์ปาร์เกอร์ทำแล้วลูกนะนี่กิจกรรมนะมีอะไรบ้าง play Free Fire โอ้เล่นเกม Free Fire eat ชาบูอุ้ยกินชาบู อยากกินจังเลยชาบูนะ watch scary movie ลูกดูหนังผี โอ้นี่ไงนะครับผม wear a mask ใส่หน้ากากนะครับผม เห็นนี่ไหมลูก อันนี้คือวันนะ Monday จันทร์ Tuesday Wednesday เนี่ย จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย Sunday ลูกเห็นไหม แล้วก็ติ๊กถูกก็คือเขาทำวันไหนบ้าง เนี่ย อย่างอันแรกเล่น Free Fire เนี่ย เล่นวันไหนบ้าง เล่นวันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ อ่ะ เราจะมาแต่งประโยคกันลูกว่าปีเตอร์ทำอะไรบ่อยแค่ไหนลูกพี่ที่ขอเอาคำว่าปีเตอร์ทุกข้อนะ ใช้ปีเตอร์เป็นหลักก่อนนะลูก Peter ต่อมาลูกเอากิจกรรมมาเลย ว่าทำอะไรแล้วก็ดูว่าทำบ่อยแค่ไหน oops พี่ที่ลืมไปลูก ก่อนจะเขียนกิจกรรมพวกนี้เนี่ย อย่าลืมใส่ตัวบอกเวลาความบ่อยด้วยนะครับ ใส่ frequency ด้วยลูก บอกความบ่อยด้วยอ่ะมาดูอันแรกก่อนเล่น Free Fire บ่อยไหมอ่ะเนี่ยสามวันเองสามวันพี่ที่ขอใช้คำว่า บางครั้งลูกอ่าบางครั้งภาษาอังกฤษคืออะไรแล้ว some อะไร sometimes นะครับผมอ่าพี่ที่ขอเน้นเป็นสีแดงแล้วกันลูก sometimes นะครับผม Peter sometimes แล้วก็ plays Free Fire อ่าน้องก็เขียนประโยคกิจกรรมที่ทำมาได้เลยลูกได้เลยได้เลยนะครับผมได้เลย เด็กงงไหมว่าทำไมพี่ที่ต้องเติม s ที่ play ด้วยลูกงงไหมงงไหมใครไม่งงเก่งมาก เพราะว่าปีเตอร์เป็นคนเดียวไงลูก ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s นะลูกนะปีเตอร์คนเดียวก็ต้องเติม s นะลูกกริยา Peter sometimes play Free Fire ต่อไป Peter อะไรดี กินชาบูลูกบ่อยไหม วันอังคารกับวันเสาร์เหรอเอาคำว่าไม่ค่อยดีกว่าเนาะไม่ค่อย seldom seldom Peter seldom eat ชาบูนะครับผม แล้วเราลูกเรากินชาบูบ่อยไหมอ่ะนะครับทำกินเองอยู่บ้านนะ ช่วงนี้ลูก แบบว่าสถานการณ์โควิดนะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าร้านเปิดแล้วก็ไปกินได้ แต่ว่าเว้นระยะห่างนะอ่ะ eat ก็ต้องเติม s เพราะว่าปีเตอร์ก็คนเดียวนะลูกนะ อย่าลืมนะ ใครอยากทำก่อนก็ลองฝึกทำเองได้นะลูกนะ ฝึกทำเองได้ก็จะเก่งมากๆเลยนะอย่านั่งเฉยๆนะลูกนะ Peter ต่อมาอะไรเนี่ย Watch scary movie ดูหนังผีลูกอุ้ยดูหนังผีไหมอ่ะ ไม่มีเลย เครื่องหมายถูกไม่มีเลย แปลว่าเขาไม่เคยดูหนังผีไงเขากลัวผีกลัวนอนไม่หลับ เออ never แปลว่าไม่เคยลูกจัดมาใช้ never มาที่นี่ค่อยเปลี่ยนสีแล้วกันนะ เขียนกิจกรรมก่อน watches อันนี้เติม es นะลูก watches นะ เรียนแล้วนะเรียนนะนะพี่ที่สอนแล้วลูกเรื่องแรกๆนะ สอนแล้วนะ มันลงท้ายด้วย ch ต้องเติม es นะครับ watches scary movie ปีเตอร์ไม่เคยดูหนังผีเลย ลูกก็กลัวนอนไม่หลับนะ บางคนน่ะ กลัวก็กลัวแหละ แต่ชอบดูไหม ชอบนะครับผม แปลกไหม ไม่แปลกนะครับผม อ่ะ Peter ต่อมาสุดท้ายลูกอะไรอ่ะ wear a mask ใส่หน้ากากอะลูก wear แปลว่าใส่นะ mask ก็คือหน้ากากลูก ใส่หน้ากากอนามัยบ่อยไหมเนี่ย โอ้ ช่วงนี้ต้องใส่ทุกวันลูกช่วงนี้นะออกจากบ้านต้องใส่ทุกวันนะ ไม่ได้ขอใช้คำว่า always ก็คือประจำสม่ำเสมอทุกวันเลย Peter always wear เติม s ด้วยลูก a mask Peter always wears a mask Peter ใส่หน้ากากเป็นประจำทุกวันเลยอ่าลูกเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้นะครับยังเป็นง่ายๆอยู่ลูกยังอยู่ในเรื่อง tense ของ present simple tense นะลูกที่ขอเจาะเรื่องแรกก่อนคือเรื่องบอกความบ่อยนะลูกนะ ความบ่อยนะ บ่อยไม่บ่อยอย่าลืมไปทวนคำศัพท์ด้วยลูกค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะ ใครจำได้หมดเก่งมาก ยังจำไม่ได้ก็ไปทบทวนนะครับ ทบทวนก่อนได้เดี๋ยวจะเจอกันใน part ทูนะนะครับผมอันที่สองของ present simple tense นะครับ อยู่กับเรื่องนี้อีกยาวลูกโอเค ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย